สบายดีพี่น้อง สบายดีท่าอุเทนตอนเช้าๆ พี่น้อง ตอนนี้ชมจันทร์อยู่ที่ตลาดนัดไทยลาวท่าอุเทน มาย่างเลาะอันตลาดนัดพี่น้อง บ่ได้มาโดนแล้ว ตอนนี้ก็เวลา 18 โมงแล้วพี่น้อง พอดีแม่ค้าอยู่บ้านอันทางพุ้นเลยพี่น้อง ทางฝั่งลาวเพิ่นขนเครื่องขนของมาขาย แต่อันยังบ่ถึงเวลาขึ้นมา เจ้าหน้าที่เพิ่นก็เลยยังบ่ให้ขึ้น ก็เลยยังพากันถ่าอยู่พี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะพี่น้อง ว่าของเพิ่นที่เอามาขายนะสิมีหน่อไม้ไล่หรือบ่ มื้อนี้ชมจันทร์มาซื้อหน่อไม้พี่น้อง อยากกินหน่อไม้ไล่ ใจเย็น ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ โอ้ย ขึ้นมาแล้วพี่น้อง กำลังขนของขึ้นมา
ได้เป็นเกมอ่ะ เกมเท่าไหร่
ขายแพงอยู่เด้อ โอ้ เอียน อยู่บ้านเฮาก็ยังบ่ถึงเลย บ้านเฮา 100 กว่าบาทนี่เนาะ
ทีนี้กำลังหุ้มซื้อปลาพี่น้อง
แพง ขายแพงโพดเอียนเลย
ทางนี้ก็กำลังขนขึ้นมาพี่น้อง คึกคักขนาดพี่น้อง กำลังพากันหุ้มซื้อปลาพี่น้อง เดี๋ยวชมจันทร์สิเข้าไปเบิ่งข้างใน
300 บอก เออ โลเท่าไหร่จะซื้อเหรอพวก
เพื่อบ่ให้มันซุ้ม
คุณ โลเท่าไหร่ นับเลยค่ะ อย่าเว้าไปมาได้ เว้าราคาเดี๋ยวก่อน นี่เดี๋ยวไปหิ้ว ไปหิ้ว
โตเนาะ
170 340 บาท ไล่ก็
อันนี้โล 3 ขีดค่ะ เอาแค่นี้ปะคะ หรือเอา
โอ้ เต็นใหญ่นะ
เอาน้ำพันไหมลูก เจ้าเดียวก็ได้ คนละเจ้านะ ไม่ใช่
หุ่มซื้อต่อพี่น้อง
มันอย่างมันจะมีรสส้มนะ บ่หอมกลิ่นต่อนะ
ต่อพี่น้อง ต่อแช่แข็งถุงละ 400 สุกเรียบร้อยแล้ว
เอาดีกว่า เอา
มันมี 2 โล
เขาบ่ใส่น้ำมันก็บ่ตาย โอ้ เดี๋ยวว่าได้
ตั๊กแตนพี่น้อง ตั๊กแตนหลายๆ คึกคักขนาดเลย กบพี่น้อง กบนาพุ่นน่ะ เอามาเป็นอันกระสอบ กระสอบปุ๋ย เป็นตะกร้ากระต่าเลยพี่น้อง ปลาเหมาไปหมดแล้วปลาพี่น้อง ปลาพี่น้อง ปลาโตใหญ่ๆ พี่น้อง กำลังพี่น้อง กำลังเอาขึ้นมาเท ยังบ่ได้วางพี่น้อง เหมาไปแล้ว ขายดีขนาดเลย ปลาหลายพี่น้อง ปลาสดๆ เลยนะ
นี่ดิ กิโลอีกเนี่ยจัน
โลจ้า สามลูก 200 ค่ะ
3 โล 5 3 โลเหรอ โลอัน 50 น่ะ
เอา 2 โล มา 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 มา
อันนี้ปลาจุก อันนี้ละปลาป้า ปลาแผ่พันธุ์ขึ้นมาเราบอก
มันโดน มันโดน
ไอ้เอามาได้ 80 นี่ โล 80 นี่
ผักหวานเลยจ้า ผักหวาน
หน่อสานพี่น้อง
แล้วแต่ผู้มัก
เออ เจ้าขายไปเลย เอาแบบนี้
อย่างละ 50 บาท 40 ก็ได้
เออ ผักหวานไปเลยอันนี้
เอาผักหวานนี่แซ่บได้
ผักหวานเออ
ผัก เอ้ย ก็ผักหวานต้นเท่านี้แหละ
ผักหวานคู่
เออ แค่นั้นเลยนะ 5 บาท ฉันบอก 50
เอาผักหวาน
โอ้ แซ่บได้ ไปกินอ้อมตัวนี้นะ แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บ
แม่นบ่
แม่นบ่ แม่น บ่แม่นนะ ผักหวาน
ผักหวานป่าบ่ หรือผักหวานภู
ผักหวานภูอันนี้นะ
อ๋อ ผักหวานภูแม่
เออ ผักหวานใบมอน บางที่เขามาขายเบี้ยมันนะ เมื่อแกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บ แกงหมูสับก็แซ่บ
โอ้ย ข้อยก็บ่เคยมี
เฮาผัดบ่เคยกินเนาะ
แกงเนี่ยมันก็หวานแหละ ผักหวานเบือก
มาลองยำดูแม่ เราก็บ่เคยกินคือเฮาเลย ผักหวานภูอะ
เด็กอะมันจะบ่เคยกินนะ
เป็นจั่งใดแม่ มันๆ บ่
ใบมันบ่ร่วน ใช่ มันสิกรอบอ่อนมาก
เออ แม่
มันบ่ได้คือผักหวานบ้านเฮาเด้อค่ะ มันหวานออกมันๆ
บ่
จ้า แกง เอาไปหยังแซ่บ
เอาไปแกงใส่หยัง
แกงใส่หมูใส่ไก่ได้ ใส่ปลาได้ แกงใส่หน่อไม้ก็ได้
จ้า
เอาซื้อเบิ่งหนูจักกล่องเบิ่งหนูจักอันเบิ่งหนู
บ่กล้ากินไหน พอกินแล้วก็
แม่น บ่เคยกลัวดอก แกงใส่หยังก็แซ่บ
มันนี่ก็อ่อนหมดเลย
อันนี้ขายไปไหนอันนอกอันนี้
160
เป็นถุง
เออ อันนี้ล่ะ
อันนี้บ่นะ
อันนี้หน่อหยังแม่นี่
หน่อไม้กระแส
แม่นบ่
ย่างไว้เด้อหงเด้อ
ขายไปได้หน่อไม้
50 บาทจ้ะ
เออ ก็ถูกอยู่แล้วนะ 50
เอ้า
50 บาทจ้ะ
ถุงละ 50 บาทพี่น้อง แต่เอาซื้อไปหาต้องไป
ไปส้ม
ซ่อมอีกเนาะ
ย่างไว้ทงเอ้ย สินั่งอะนะ
สานพี่น้อง มีทั้งสานทั้งแมงแคง
ได้ละ ได้ละ
สานถุงเท่าใดแม่ค้า
ถุงละ 100 จ้า
ถุงละ 100 จ้ะพี่น้อง ของหลาย มีหมากกะบกพี่น้อง มีหมากกะบก แล้วก็มีหอยเชอรี่ หน่อไม้ หน่อไม้สุก
เวียน เวียน
กำลังเอาต่อออกมาพี่น้อง ของแท้
เอาปนกันก็ได้
โดยปนกันยังไง จะเอาแต่มันเหรอ
บ่ถาม
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา
ห่อมาคักขนาดนั้น
ก็ได้ คนไข่เดียวแห้งหอมแหละ
ต่อพี่น้อง ต่อหลายขนาดเลย เนี่ย อันแบบแกะมาแล้วก็มี แบบเป็นฮังก็มีพี่น้อง
ก็ขายดิ
ไม่ขาย
ไม่ขายเหรอ
ไม่ขาย ขายแต่
แม่ค้าน้อย
จ้า เรียกขายโลเท่าไหร่เสีย
แกงเลย จะซ้อมแล้วก็แกงเลย พวกนี้จะปรุงเลย
ขายก็สวย
หน่อไม้พี่น้อง
เอาหมดเลย นี่นะเอ้ย นี่นะ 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 นี่นะ
ถุงเท่าใดหน่อไม้เนี่ยคะ ถุงละ 20 อันนี้หน่อไม้หยังก่อน อ๋อ หน่อไม้เฮียพี่น้อง ถุงละ 20 บาท
จะมีอยู่แล้ว
ม่วนขนาดพี่น้องเอ้ย จิล้อนี่ขายดีๆ เลย ทั้งจิล้อทั้งหมากเผ็ด ไทยลาวท่าอุเทนพี่น้อง คึกคักขนาดเลย มาหาหน่อไม้มากิน หน่อไม้ก็หลายพี่น้อง ปลาก็หลาย หน่อสานแห้งหลายพี่น้อง พี่น้อง
ตัวผู้ นี่ก็ตัวผู้เอาโลด
ขายแนวใด
บ่ได้เลือกเลย
80 บาท มีจักโต
จักโต 80 บาท
ถุงละ 80 พี่น้อง
80 เอาโล บ่มีโลได้ ซื้อเป็นร้อย โลมันแพงนะยาย มันแบบนี้
กะปูนาพี่น้อง ปูนาแล้วก็มีปลานะ ขายพี่น้อง ของอยู่ของกินหลายขนาดเลย คึกคักขนาด บรรยากาศอบอุ่น ออกฮ้อนๆ จักหน่อย <laughs> ทีแรกชมจันทร์ว่ามันสิหนาว บ่หนาวเด้พี่น้อง อันนี้จะเป็นจิโร่พี่น้อง จิโร่สานแล้วก็กะปูนำ กะปูหิน อันนี้จะกบพี่น้อง อุ้ย ตัวใหญ่ๆ เลย
จับมือพ่อก่อนพ่อ
อันนี้ไอ้ปูไม้ปูว่า
ร้อยจะบาทก็ 150 ยาย
หมากเตยแม่ ฮะ หมากเตยมันปัวตับปัวบี ปัวทางในกระเพาะ ให้ทางต้มกิน มาทานตากแดดต้ม
หมากเตยเป็นแบบใดหมากเตย
แก้เบาหวาน
เบาหวานกับอีหลี เบาหวานกับอัน
โอ้ เพิ่นว่าแก้เบาหวานพี่น้อง
ตับเพีย ตับแข็ง
หมากเตย ฮะ หมากเตย บ่เคยเห็นเลย
เอาไปฝานต้ม
ไปต้ม
แก้เบาหวาน แก้ นี่เขาจะต้มกินเนี่ย มันจะเป็นน้ำสีนี้
เพิ่งเห็น
<laughs>
เอาตัวนี้ไป อันนี้ละ
พี่น้อง โลละ 200 บาท
ให้เท่าไหร่นะ 160 เอาบ่ได้ค่ะ
ไปซื้อมาเลยโลละ 300 แล้ว
หอยโล 60 พี่น้อง ปลาพี่น้อง ปลาหลายขนาดเลย มีทั้งปลาน้อยปลาใหญ่ หอยจูบพี่น้อง พี่น้อง โลละ 25 ขายถูกขนาดเลย
ปลาค่อแท้ ปลาดุกแท้ก็มีนะจ้ะ
ซอกเก็ดให้พร้อมเนาะ เออ จ้า จิหล่อหลายขนาดพี่น้อง โอ้นะ สดๆ เลย
เรียบร้อยนะ
จ้า จ้า สาม
จักเพิ่นไปเฮ็ดแนวใดมาเนาะ คือได้หลายแท้ ขุดบ่
ก็สิแม่น
เพิ่นขายถุงเท่าใดแม่
ละ 100
ถุงละ 100 เนาะ
เออ ถือว่ามันได้น้อย
ถุงละ 100 พี่น้อง
อันนี้ปลาตัวนี้
ปลาพี่น้อง
เอารู้สึกกระซังเดียวนะ เอาที่ตักอะไรนะ
ต่อพี่น้องต่อ ปลาพี่น้อง ปลาแก้ว มาเป็นกะละมัง มาเป็นกระสอบเลย ขายจานเท่าใดอันนี้ จานละ 50 บาทพี่น้อง
อันนี้ก็ 10 บาท
แถม แถม แถมเลยจ้า พี่น้อง ปลาหลายขนาดเลยคุณน่ะ ปลาตอง
แม่เต๋อ 100 100 ลูก ให้เรา 80 เตาเลย บ่ได้อีก เอาไปก่อน 9 โล ไปก่อน เดี๋ยวมารีบนี่ค่ะ
โตใหญ่เนาะ
ค่ะ
ปลายังคะนี่
ปลานาง
ปลานาง อ๋อ พี่น้อง ปลานางโตใหญ่ขนาด
เออ
70 บาทได้
12 โลเต็มๆ เลยนี่ 12 โล
ปลาอันนั้นนี่ อย่างนี้เอา
เอาลูกแม่ขายเครื่องก่อน
แม่บอก
ยายมาคนนั้น โย่ ก็ไปฮอดจุดคนน่ะ โอ้ย คุณน่ะ
ปลาพี่น้อง
ยายคำ บ่ได้เอาไม้มา
ปลานางพี่น้อง โลละ 350 บาท
รุ่นนี้เท่าไหร่ตัวน้อย ตัวนี้ดิ
350
นี่ นี่ นี่
อันเฮาบ่ให้แค่พันแค่ ให้นาโพว่าให้นาโพ เอาไปคนที่ท่านเลย ปลาบ่ค่ะ
ต่อพี่น้อง เป็นห้างเลย เป็นชั้น เป็นชั้น
หนักกี่ 85 ตัวต้องถุงเลยไหม
บ่ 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 มีหกอะไรก็ 170 นะ
เออ
เอาอะไร 150
ว่าก็ยังดีบ่คุ้มจ้ะ
ปลาบึ้งพระเจ้า
เอาแค่นี้มันก็ตายแล้วไอ้ เอาไม่เอา
ไม่ได้จ้า
ลูกค้าสั่งเนาะ เรา
ปลาหยังคะนี่ ปลาคูน ปลาคูน ใหญ่ขนาดเลยพี่น้อง โตส่ำคนเลยเนาะ ขายโลเท่าใด โลเท่าใดแม่คะ 350 อ๋อ เอาไปอันนั้นเนาะ ไปกินปลาจุ่ม แม่นค่ะ สานแมงแคงพี่น้อง คุณน่ะ เห็ดบดก็มี จานละ 100 5 กิโล
แคง
แมงแคง อันนั้นนางจักจั่นบ่
โอ้ โลจักบาทบ่
โอ้ จักเดี๋ยวต้องถามแม่ค้า
โลจักบาทนี่
โล 400 จ้ะ
นางจักจั่นโลละ 400 อันนี้เด้ อันนี้ก็น่าจะ 400 นั่น
อันนี้โลเท่าไหร่
มีปลาหลายพี่น้อง โอ้ อันนี้คือเหมาเลยได้นี่ ซื้อแล้ว เพิ่นซื้อแล้ว อันนี้แฮงหลายพี่น้อง ปลา มีทั้งเป็นทั้งตายก็มี ขายโลเท่าใดแม่อันนี้ 3 โล 100 เซาะเกล็ดมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะ ยังบ่ได้หมักแล้ววะ อ๋อ เพราะแต่ว่าไปหมักเองเนาะ สบาย เสียขี้ให้เรียบร้อย
ไปแลกมาเขาเจ้าขายทุกอย่าง 10 บาท
150 จ้ะ อันนี้ปลาแบบแล่มาแล้วพี่น้อง เซาะเกล็ดให้เรียบร้อย เหลือแต่เอาไปหมักแล้วก็ปิ้งกิน คึกคักขนาดพี่น้อง ตลาดนัดไทยลาวท่าอุเทน มีขายทุกวันจันทร์วันพฤหัสจ้า นะ
อันนี้มัดรุ่นนี้ว่าเอา 65 ไป
ปลาค่อนี่บ่ 65 บ่แม่
แม่แก่แล้ว
หมดแล้วครับนี่ อากาศมันร้อน ครับ อากาศมันร้อน ขายดี แม่นครับ
ขายดีขนาดพี่น้อง หมดแล้วนี่ หมดแล้ว กินน้ำอ้อยแล้ว แซ่บ หอมหวาน หอมขนาด เมื่อไหร่